สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่หมอนมาโรงหมอเมืองเด้อพี่น้องเด้อ มาโรงหมอมาเยี่ยมหลาน มากับมานี่แหละไปตลาด ไปตลาดแล้วก็เลยมาแวะหลาน นี่แหละ เป็นไงลูก เป็นไง หันใจยาก
บ่สบายอยู่หายใจยาก
หัวก็ยังแหมอยู่ได้นี่
แหมไว้
ยังมีไข่อยู่ได้นี่
หมอมาตรวจมื้อเช้านี่ค่ะบ่มีไข้
แหมแหมมืดกระโตเลย แหมมืดโตเลย ใส่ทำเกลือมาจากถุงเลย
เบิดสองถุงถุงน้อยถุงหนึ่งถุงใหญ่ถุงหนึ่ง
แหมมืดโตเลย
กินบ่โจกนะหึ มีแต่บ่กินมีแต่บ่กิน
กินโจ๊กบ่ เฮ็ด
บ่กินนั่นแหละมันเมื่อยนะบ่กินนั่นแหละลูกเอ้ย
กินได้ได บ่กินบ่ได้เด้ต้องกินได้ให้มีแฮง
เมื่อยนำบ่กินนี่แหละ
อดกิน กินเล็กๆน้อย
ซื้ออิหยังมาให้ก็บ่กินนะข้าวต้มขนมถูก เต็มอยู่ บ่กิน
กินทีละน้อยบัดแล้วก็กินอีก กินหลายเถื่อเอา บ่กินจักดีก็บ่ได้แล้วลูกเอ้ย กินจักสองสามคำแล้วก็พักพักแล้วก็ บัดโดนๆโซชั่วโมงสองชั่วโมงกินอีก
หมอใส่ยาโตผัดบ่เอาอาหารเขาท้องเลย ลุกขึ้น
หมอใส่ยาหยังคือว่าใส่ยาอาหารบ่เข้าท้อง
ฮะ
ใส่ยาบ่ให้กินหยังจะบ่หรือว่าแนวใด
โอ้ยใส่ยาน้ำสโลมสเลมมันนะมันเขาบอกกินข้าวกินน้ำเลย
ใส่วิตามินหยังให้ล่ะวะเอาวิตามินเข้า วิตามินให้ให้พาให้กินข้าวนะ พาให้อยากข้าวนะ กินหยังก็บ่แซ่บ โอ้ยบ่แซ่บเลยไข้ลูกเอ้ย เป็นไข้กินหยังก็บ่แซ่บเลยแต่แม่บ่แม่บ่ไข้นี่แม่ยังบ่แซ่บอากาศร้อนนะ แม่ก็ยังกินข้าวบ่แซ่บคือกันนี่ เช็ดตะโตเช็ดให้เย็นเช็ดสันหลังเช็ด หน้าเอิกหน้าหยังเช็ดหมดนะ มันเย็น
ยายังเป็นถุงอยู่
ปักเข็มไว้จนนั้นก็ใส่ยาอีกมันวันนี้ ปักเข็มไว้อยู่
ใส่ยาเอา
เสร็จแข้งเสร็จขาเสร็จขาตีนเสร็จมีแห้ง เสร็จหมดขาตอกขาตีนค่ะ แห้งจ่อย คนจ่อยมันแห้งจ่อย อืม
เล่นแล้วบอกคลิปพอเพิ่นมากับ
เห็นเขาเบิ่งอยู่พอเพิ่นมายามเขาเบิ่งคลิปอยู่
แม่เพิ่น มากับน้องเพิ่น
อืม
สองคน
เขาเบิ่งคลิปอยู่เมื่อวานน่ะ
แม่ตู้ว่าสิมาเยี่ยมยังบ่เห็น
เสร็จในสันหลังลูกค่ะเสร็จสันหลังเสร็จน้ำคอน้ำหยังปินหลังให้แม่เสร็จให้น้ำหนาน้ำหยังน้ำหนาเอิกหนาหยังหื้อเสือขึ้น เสร็จ มันเย็นมีแห้ง พัดลมก็คือบ่บ่เย็นเนาะ
อืม
ร้อนแท้
เป็นว่าไข้ยังว่าหมอตอนแลงพุ่นแล้วออก คันบ่ไข้ก็ได้นอนต่อ
โอ้ยนอนอีกได้แบบนี้ยังออกบ่ได้ดอก ปัวก่อน ตันหูดังบ่ลูก มันบ่โล่งนะหูดังอะสั่งออกบ่ได้บ่มือมือหนึ่งอัดดังมือหนึ่งสั่งออก สิ
เขาเฮ็ดคุมื้อ
สั่งไปดิ
เขาเฮ็ดตลอดเมื่อวานนี้ก็เฮ็ด
มันออกอยู่บ่ได้ขี้มูกฮะ
เมื่อเมื่อนั้นก็เฮ็ด มันคือ
มันว่าขี้กระเถิ
เอา ขี้เธอยังสิมาอยู่หูดังลูกมันก็อยู่คอ
เช้าน้อยก็เคยเป็น
ขี้เธอไปอยู่ดัง <laughs> ขี้เธอมันอยู่คอลูกเห็นคนนั้นตันดังคนว่าว่าตันดังหายใจยาก
ตันดังเฮาย้านเลือดกล้ามนะมันเป็นอันเลือดมันไหลเมื่อวาน
อืมเออ เออ เพราะว่าเลือดดังออกนะ
เลือดกล้ามอยู่ในนี้เฮาอะ
เออ เลือดดังออกเลือดกล้ามอยู่ในดังนะบ่แม่นขี้เธอดอกขี้เธอก็อยู่ในคอลูก
บางเทื่อเลือดเด้มันไหลมันก็ไหลลงคอพี่
เออ
คันแงนจังซี่แล้วมันไหลลงคอเลือด
มื้อนี้บ่ออกบ่เลือดเลือดดังนะ
มันก็เลยยันว่ามันไปกล้ามอยู่หั่นบ่เฮาก็บ่ฮู้เด้
มื้อนี้ออกบ่ ออกจักเทื่อเมื่อวานนี่
ยัง ออกบักหลายๆแล้วบานนี่
ออกว่านี่นะ เลือดดังก็บ่หยุดจักเถื่อจักเป็นโรคอีหยังเนาะตาอุก
ฤทธิ์สีดวงดังบ่
อืมไปคลินิกก็ไปแล้ว
หมอก็บ่ได้ว่าแนวใด
อืมหมอเขาว่าแนวใดมาเว้าทางนี้ เป็นหยังเพิ่นเว้าเลือดดังออก
เลือดกำเดาซื่อๆนี่นะ
เลือดกำเดา
เขาก็บอกไม่แต่ให้เอาน้ำแข็งประกบใส่
เนาะ
มีแต่ประกบน้ำแข็งซื่อๆ
ประกบน้ำแข็งประกบใส่ดังค่ะ เอาประกบใส่เฮ็ดลองเบิ่ง
แล้วมันก็กล้าม
ประกบน้ำแข็งเลือดบ่กล้ามบ่ซะ มันเย็น
บ่ให้มันไหลเด้ให้มันตุด
โอ้ให้มันตุดให้มันไหล
มันกล้ามแล้วมันก็ตุดเลย
เฮ็ดใส่ด้วยแหละซื้อน้ำแข็งมาประกบเอากระติกน้ำแข็ง
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดกบประกบแล้วมื้อนี้
ซื้อน้ำแข็งกับหมอสองก้อน
ซื้อน้ำแข็งกับหมอสองก้อน
เราได้ก็เลิก
ซื้อน้ำแข็งสองก้อนน้ำหมอฮาน
<laughs>
ก้อนละพัน
น้ำ <laughs> น้ำแข็งซื้อเอาก่อนละบ้านวะประกบ
ก้อนละพันสองก้อนก็สองพัน
เออ
หลายแหละก้อนละพันได้มันแข็ง
หมอขายบ่อนก่อนน่ะ
อืมขายหนึ่งก้อน
อ้าวมีหมอขายน้ำก้อนอีกนี่นี่นะ โอ้ก้อนละพันโอ้ยฟ้าเอ้ยอุกอังเด้
ก้อนละพัน เอาเขามามือแรกยังไม่ได้เห็นยังเขาเบิดสามแสนค่ะ
<laughs> เฮ็ดหยังฮะหมดสามแสน
จักอันยังละแล่นไปเซ็นอันนั้นอันนี้แล้วก็ไปเอายืนบางหันหมองละสิบหมองละเช้า
อืม
เบิด
ว่า
ยา
น้ำก้อนดำก้อนก็ซื้อเนาะ พูดอันน้ำก้อนอนามัยให้ได้
ซื้อค่ะอันนี้ก็พื้นละสิบแปดพัน
น้ำก้อนอนามัยเป็นหลอดน้ำน้ำแข็งหลอดนะนะพี่น้อง
ขาย
<laughs> หลอดละสิบพันหลอดละพันหลอดละพันกีบ สาธุจกนั่นเลยเสร็จให้อนามัยในในดังค่ะ ซองมึงลูกมึงด้วยยันว่ามีเลือด ยันว่ามีเลือดอันนั้นอยู่ในในน่ะซอง
มันบ่ได้เห็นได้แบบมันอยู่ในเจ้าก็เว้าเป็นอีบ้า
ซองมึงด้วย บ่เห็นหยังบ่
บ่บ่บ่ มันบ่ไพ่ส่องบ่
ไผหมอหมอเขาบ่ได้ส่องมึงบ่ซะ
เขาส่องแต่คอคอแดง
เออเป็นอาบิดาน เพิ่นเคยเจ็บคอมาเด้ บ่ให้กิน
ห้ามเลยเลยกินกะหลอกกะแลมบาดนี้บ่ได้กินหยังทั้งสิ้น
บ่ให้กินกะแล่มบ่ให้กินของเย็นบ่ให้กิน
น้ำเย็นก็บ่ได้
ปลาแดกบ่ให้กินส้มกินส้มมะม่วงบ่ได้นะ
แต่หมวดพระอันส่งกอกเกี้ยงนะฮะหมอให้กินอ่ยู่
อืม อืม บ เออมะเกี้ยงหันกินได้มะเกี้ยงค่ะ
ขาดอันนั้นขาดสมนะกระโตมันนะ มันบ่มีสม
แม่นบ่มีส้มแบบคันมะม่วงเพิ่นก็อยากกินมะม่วงสุก
มันอันนั้นอีลูกมันบ่กินนั่น
ขาดวิตามินซี
อืมขาดวิตามินซี
อืม
วิตามินซีนะซื้อมาให้อมอยู่ตลอดเป็นยาวิตามินซีนะ
อืม
กินอยู่ยาวิตามินซีนะ
เงิน
อยู่ในเฮือนก็ยังตั้งหลายถุงบ่ได้กิน
อันซื้อเก้าวิตามินมาให้กินแหน่ เก้าวิตามินหันมาให้กินแหน่ให้พายเพิ่นอยากเข้านะ ให้เพิ่นกินแหน่ แม่มอนก็ไปตลาดมา ได้หมักแตง น้ำปลารสดี แล้วก็หูหมูด้วยพี่น้องซื้อมาปิ้ง มะเขือเล่นผักนั่นหอมต้นหอม ไปตลาด ได้นี่แหละแล้วก็ อันนี้ก็ส่งเอาไปตัดขาดอกอันนี้นะขามันยาวมันบ่มักนุ่งตำรามเต็มเหลี่ยมบ่มัก เอาไปตัดขาส่งสองโตไปตัดขา แล้วก็ซื้อมะฮุงมาตำแล้วก็ได้มะเขือ มะเผ็ดสด ปลาแดกปลาแดกก็ขึ้นราคาเลยเด้อโลละสามพันกีบเลย สามพันกับสี่สิบบาทเลย ตอนนั้นโล โลสิบห้าเก้าห้าบาทตัวนะ บัดนี้ขึ้นสี่สิบ ขึ้นสี่สิบบาทเลยปลาแดกกระแพงอิหยังกระแพงพี่น้อง อ่ะบรรยากาศห้องหมอเนาะ ก็จังซี่แหละ ห้องหมอมหาชน ห้องหมอประชาชนอันนี้นะ อ่ะ คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับหยังอ่ะนะ ได้ยังมากินผู้ใดซื้อข้าวจีปาเต้มาให้
ไปไปซื้อมาเช้า
จะไปซื้อเองจะไปตลาดพุ่นบ่
บ่ออกไปซื้อนี่ในโรงเรียน
เออ เอาให้หายไวๆเด้อน้องลุงเอาคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บายบายพี่น้องแน่บายป่าลุงแน่คนไข่ <laughs>